ฉันยืนอยู่หน้ากระจกในห้องแค่สวมชุดธรรมดาฉันตั้งใจเลือกมาจะได้ดูดีแบบไม่พยายามเกินไปฉันเพิ่งจัดทรงผมเสร็จจู่ๆประตูห้องก็เปิดพัวแล้วแม่ก็เข้ามาลูกแต่งตัวอะไรเนอะน่าอายสิ้นดีถ้าแม่ให้ฉันพูดแล้วก็โยนเสื้อผ้าใส่ฉันใส่นี่ซะแม่จับฉันใส่ชุดโบราณที่น่าจะอยู่ในกรุตั้งแต่ปี 90 นอกจากนี้ท่านยังเอาวิกแห้งๆเหม็นๆมาให้ฉันใส่และเช็ดเครื่องสำอางฉันออกด้วยนี่ไงดีขึ้นเยอะเลยฉันจ้องตัวเองในกระจกก็คิดว่านี่ล้อกันเล่นหรือไงและใช่ฉันรู้ว่าคุณคิดยังไงทำไมเธอถึงมาเจออะไรแบบนี้เอาล่ะให้ฉันเล่านะฉันซาร่าอายุ17ปีฉันเกิดมาในครอบครัวร่ำรวยพ่อฉันเป็นคนฉลาดทำงานหนักท่านทำธุรกิจของตัวเองและแม่ฉันก็ท่านตรงข้ามกับพ่อเลยชอบไปปาร์ตี้ใส่แบรนด์เนมหรูและอยู่กลางสปอตไลท์ทุกที่ตั้งแต่เด็กท่านก็ชอบแต่งตัวฉันเหมือนตุ๊กตาชุดเดรสกากเพชรกระเป๋าถือกิ๊บติดผมมีหมดเลยค่ะฉันก็ไม่ได้เกลียดมันนักหรอกฉันก็ชอบหมกตัวอยู่กับหนังสือชีววิทยาหรือว่าดูวิดีโอแนวการแพทย์ฉันอยากจะเป็นหมอตั้งแต่เด็กแต่แม่ไม่สนสิ่งที่ฉันต้องการพอโตขึ้นทุกคนก็เริ่มชมฉันทั้งเพื่อนบ้านเพื่อนพ่อแม่หรือว่าคนแปลกหน้าว้าวหนูเหมือนกับนางแบบเลยฉันไม่ค่อยสนใจแต่แม่ฉันดูตึงขึ้นมาทุกครั้ง อ๋อซาร่ากับฉันเราเหมือนพี่น้องกันเลยเนอะจริงเหรอนึกว่าคุณเป็นคุณยายเธอซะอีก เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันเห็นหน้าแม่บิดเบี้ยวด้วยความโกรธขนาดนี้แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปพ่อป่วยหนักคุณหมอพยายามเต็มที่แต่มันก็ไม่พอท่านเสียค่ะสำหรับฉันมันคือฝันร้ายรู้สึกเหมือนฉันเสียคนคนเดียวที่เข้าใจแล้วก็หนุนหลังฉันเสมอไปแล้วเพื่อทำใจกับเรื่องนี้ฉันหมกตัวอยู่กับหนังสือพยายามอ่านเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์มันช่วยให้ฉันไม่ฟุ้งซ่านและมอบกำลังที่จะก้าวต่อไปส่วนแม่ฉันคือท่านก็เศร้านะแต่ในแบบที่ต่างไปเลยท่านเศร้าที่ไลฟ์สไตล์หรูหราของเราจะต้องจบลงเพราะว่าพ่อเสียไปแล้วมากกว่าแม่ไม่มีงานทำและไม่คิดจะทำงานเลยท่านผลาญเงินน้อยนิดที่เราเหลือไปกับเสื้อผ้าปาร์ตี้และซาลอนเสริมสวยสุดท้ายแล้วเราก็แทบไม่เหลืออะไรฉันก็เลยไปทำงานเป็นสาวเสิร์ฟในคาเฟ่เล็กๆแห่งหนึ่งควบทั้งการเรียนแล้วก็เข้ากะมันเหนื่อยมากเลยค่ะแต่ฉันรู้ว่าถ้าฉันไม่ทำก็ไม่มีใครแล้วเพราะว่าแม่ท่านไม่คิดจะทำงานเลยกลับกันท่านออกไปล่าใช่ค่ะเพื่อหาสามีรวยๆฉันจะได้กลับไปใช้ชีวิตไฮโซได้ความสัมพันธ์ระหว่างเราแย่ลงมากเหมือนท่านมองเห็นฉันเป็นคู่แข่งมากกว่าลูกในไส้แล้ววันหนึ่งท่านก็เจอโปรดิวเซอร์คนหนึ่งชายอายุราว60เป็นพ่อม่ายเศรษฐีเขาอยู่กับลูกชายชื่อจอร์จซึ่งอายุรุ่นเดียวกับฉันแน่นอนค่ะว่าแม่ดีใจมากซาร่าเราไปกินมื้อค่ำที่บ้านเขาเราต้องทำให้เขาประทับใจนะลูกฉันไม่ค่อยอยากจะไปแต่ก็ไม่มีทางเลือกมื้อค่ำนั่นไม่เป็นไปตามที่แม่วางแผนไว้โปรดิวเซอร์ท่านไม่มองท่านซาร่าหนูสวยเป็นเอกลักษณ์มากจะต้องแจ้งเกิดในวงการบันเทิงแน่นอน ฉันไม่สนเรื่องนั้นเลย ไม่เคยคิดภาพตัวเองอยู่บนเวที แต่คำพูดพวกนั้นทำให้แม่ฉันปรี๊ดมาก ฉันเห็นตาท่านร้อนฉ่าไม่ใช่เพราะดีใจแต่เพราะโกรธ หลังมื้อค่ำนั้นทุกอย่างก็แย่ลงมาก แม่ทำตัวเหมือนอยากทำลายทุกอย่างเกี่ยวกับฉัน แม่ไม่ให้ฉันแต่งหน้าริบเสื้อผ้าปกติของฉันไปจนหมด และที่แย่ที่สุดก็คือให้ฉันสวมวิกกลางๆนั้นเอาไว้ เลิกอวดสวยสักทีถ่อมตัวไว้ซะบ้าง แต่ฉันรู้ว่ามันไม่เกี่ยวกับการถ่อมตัว แม่ก็แค่อิจฉา ฉันเริ่มถามตัวเอง ฉันอยู่กับแม่ทำไม เราไม่เคยมีความสัมพันธ์ปกติ และตอนนี้ก็ยิ่งไม่มี ดังนั้นฉันก็เลยตัดสินใจเก็บเงินย้ายออก รับกะที่คาเฟ่เพิ่ม งานหนักนะ แต่ทำให้ฉันมีความหวัง จากนั้นในวันหนึ่งฉันก็เจอจอสลูกชายโปรดิวเซอร์ เอาจริงนะ ฉันรู้สึกทันทีเลยว่าเขาไม่ชอบฉัน ในวันนั้นเขาสั่งเบอร์เกอร์กับโค้กแล้วพอไปเสิร์ฟเขาก็มองฉันอย่างดูแคลนเธอคือลูกสาวของผู้หญิงคนนั้นฉันว่าเธอคงอยากจับผู้ชายรวยๆด้วยเหมือนกันละสิ ฉันกัดฟันกรอดแต่ยังเงียบไว้ เขาคงคิดว่าฉันเป็นเหมือนกับแม่ แต่ไม่กี่นาทีต่อมาก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้น จอชเริ่มกินแล้วจู่ๆสำลัก ตอนแรกฉันคิดว่าอาหารมันเผ็ดไปสำหรับเขา แต่แล้วเขาก็จับที่คอและตาเขาก็แทบถลน คนนิ่งค้างไป มีคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้แต่ไม่ช่วยอะไร จากนั้นฉันก็รู้ว่าเขากำลังสำลักเบอร์เกอร์อยู่ โดยไม่คิดเยอะฉันเข้าไปหา และทำหัตถการฮามลิชหนึ่งทีสองทีแล้วมันก็หลุดออกมา จอชกลับมาหายใจได้อีกครั้ง ทั้งร้านปรบมือกันใหญ่ เธอช่วยเขาเอาไว้อะ ฉันตอนนั้นยืนตัวสั่นรู้สึกใจเต้นแรง และจอชก็มองฉันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม มันต่างจากตอนที่เขาดูแคลนว่าฉันเหมือนแม่ สายตาเขาดูมีความนับถือมั้งนะ ฉันไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงก็เลยไปเคลียร์จานโต๊ะอื่น เย็นนั้นตอนฉันอยู่บ้านกำลังทำการบ้านก็มีคนมากดกริ่ง แม่วิ่งไปเปิดประตู และโปรดิวเซอร์เข้ามาพร้อมกับดอกกุหลาบช่อใหญ่ แน่นอนค่ะว่าแม่ตาลุกวาวยืนไหล่ผึ่งกระพริบตาปริบๆฉันรู้ว่าท่านคิดอะไรอยู่อันนี้ของฉันแน่ แต่โปรดิวเซอร์กลับเดินผ่านท่านไปและให้ดอกไม้กับฉัน ซาร่าขอบคุณที่ช่วยลูกชายฉัน ฉันไม่กล้าคิดเลยว่ามันจะเป็นยังไงถ้าไม่ได้หนูช่วยไว้นะฉันพึมพำตอบไปแบบอ๋อเรื่องเล็กน้อยค่ะ ขณะที่แม่ฉันยืนใกล้ๆท่าทางเหมือนโดนต่อยลิ้นปี่มา พอเข้าไปบ้านก็เงียบไป10 วินาทีได้ แล้วแม่ก็ปรีแตกใส่ฉัน เลิกอวดเก่งสักทีได้ไหมทำตัวล่องหนไปซะ get นะ ฉันอยากจะบอกว่าฉันไม่ผิดนะที่ลูกเขาเกือบสำลักอาหารตาย แต่ฉันไม่ได้พูดอะไร วันถัดมาแม่ขับรถไปส่งฉันที่โรงเรียน และแน่นอนฉันก็ดวงดีซะด้วย เพราะว่าพอไปถึงทางเข้า ทุกคนก็เริ่มทำเหมือนฉันเป็นเซเลบคนดัง ดูสิ นั่นไงซาร่าคนที่ช่วยชีวิตชายคนนั้นน่ะ บางคนพยายามถ่ายเซลฟี่กับฉัน แม่ฉันนั่งอยู่ในรถแล้วก็เห็นทุกอย่าง ฉันเหมือนจะได้ยินเสียงท่านกัดฟันกรอดเลย ท่านอยากให้ฉันไม่มีตัวตน แต่กลับกันมันได้ผลตรงกันข้าม2-3 อาทิตย์ต่อมาฉันก็เจอเรื่องแย่ๆเข้าอีกอย่าง ฉันถ่ายโซเชียลมีเดียอยู่ก็เจอกับโพสต์หนึ่ง มี account ไม่ระบุตัวตนโพสต์รูป ที่ดูเหมือนฉันกำลังขโมยเงินจากลูกค้าในคาเฟ่ รูปมันดูสมจริงมากจนฉันเข่าอ่อนเลยเธอเป็นคนแบบนั้นเองเหรอฮีโร่จอมปลอม ฉันตัวสั่นเพราะว่าคอมเมนต์มือสั่นเทิมไปหมด ไม่นานข่าวก็แพร่ไปทั้งโรงเรียน ฉันโดนเรียกไปห้องครูใหญ่และแน่นอนพวกเขาโทรหาแม่ ท่านมาด้วยแต่งตัวเป็นการเป็นงานและโวยวายสร้างซีนต่อหน้าครูใหญ่ แม่บอกลูกแล้วไงว่าอย่าทำตัวเด่น มันก็เป็นแบบนี้แหละตอนลูกพยายามจะโดดเด่นน่ะ ฉันเกือบร้องไห้ออกมาแล้ว แต่ทันทีที่เราออกมาจากห้องครูใหญ่เพื่อนร่วมชั้นก็มายืนล้อม ซาร่าไม่ทำเรื่องแบบนั้นหรอกโกหกทั้งเพ ฉันพูดไม่ออกเลยค่ะ แม่ฉันได้แต่พ่นลมและเดินไประหว่างที่ฉันยืนตาแดงๆอยู่ตรงนั้น หลังเลิกเรียน ฉันต้องเจอเรื่องเซอร์ไพรส์อีก จอชมาหาฉันค่ะ ได้ยินเรื่องรูปแล้วนะ เธอรู้ไหมมันรูปปลอมนะเขาบอกว่าส่งรูปไปให้เพื่อนที่รู้เรื่องการตัดต่อมา พวกเขาเช็คและยืนยันว่ารูปนี้เป็นของปลอม นอกจากนี้จอชรู้ด้วยว่า account ที่โพสต์รูป ลงทะเบียนด้วยชื่อของเพื่อนเก่าแม่คนหนึ่ง ระหว่างที่เขาพูด พวกเพื่อนร่วมชั้นก็มารวมกันรอบๆ และต่อหน้าทุกคนจอชก็เอาหลักฐานมากาง ข้อความ metadata ของรูปทุกอย่างเลย หลังจากนั้นทุกคนก็ปรบมือและฉันก็รู้สึกโล่งอกทันที ฉันไม่แฉแม่หรอก หลังจากวันนั้นจอชกับฉันก็เริ่มใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น ตอนแรกก็แค่ชิลๆ แล้วก็แบบเพื่อน จากนั้นฉันก็รู้ตัวว่าฉันชอบเขามากเลย วันหนึ่งเรานั่งด้วยกันในสวน พ่อกับฉันไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ ท่านทำตามใจตัวเอง ฉันพยายามบอกท่านแล้วว่าแม่เธอแค่หวังเงินแต่ท่านไม่ฟังเลย แล้วทำไมถึงไม่เดินออกมาจากเขาล่ะ นายก็เกือบเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ เอาจริงนะ ฉันชินกับชีวิตนี้แล้ว ทั้งบ้านทั้งรถทุกๆอย่าง ฉันแค่กลัวที่จะสูญเสียทุกอย่าง จากนั้นฉันก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ก็คิดว่าฉันคงเหมือนกันที่ทนอยู่กับแม่2-3 วันต่อมาโรงเรียนก็จัดคอนเสิร์ตการกุศล พวกเขาต้องเรี่ยไรเงินให้กับโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ฉันไม่คิดว่าจะขึ้นเวทีแสดง แต่2-3 ชั่วโมงก่อนการแสดงสาวคนที่ต้องขึ้นร้องเพลงดันป่วย ซาร่าหนูต้องช่วยเรานะ ได้ค่ะหนูจะลองดู ฉันเลยขึ้นเวทีไปแล้วก็เริ่มร้องเพลง จะไม่บอกว่าฉันเสียงดีหรอก ฉันแค่ชอบดนตรีและอยู่บ้านก็ร้องบ้าง แต่ดูเหมือนว่ามันโอเคอยู่ เพราะว่าผู้ชมยืนปรบมือเลย หลังจากนั้น2-3 วันต่อมาคลิปก็โดนอัพลงเน็ต มันแพร่ไปไวมาก และทุกคนก็เริ่มคอมเมนต์ อ้าว คนที่ช่วยชีวิตลูกชายโปรดิวเซอร์ไว้ร้องเพลงได้ด้วย และแน่นอนพ่อของจอชก็เห็นการแสดงของฉันเหมือนกัน ฉันทำให้หนูเป็นดาราได้เนอะ แม่ฉันแทบจะระเบิดเลยค่ะ ตาท่านแทบจะยิงสายฟ้าได้แล้ว นั่นเพราะว่าไม่ว่าแม่ฉันจะพยายามฝังกลบฉันแค่ไหน ฉันก็ยังเฉิดฉายอยู่ดี และท่านเลยคิดแผนขึ้นมาสีหน้าแม่ดูอดดีจนโป๊ะเลยค่ะ ซาร่าลูกต้องไปทำงาน แม่ก็เลยจัดแจงให้ลูกไปอยู่ในเมืองเล็กๆ และหางานให้ทำในโรงแรมโมเทลน่ะ โมเทลเหรอทำไมมันจะเป็นประสบการณ์ให้ลูกไง แต่ฉันรู้ดีว่ามันไม่เกี่ยวกับการหาประสบการณ์หรอก ท่านแค่อยากจะเขี่ยฉันให้พ้นทาง ส่งฉันไปไกลปืนเที่ยงที่จะไม่มีใครเจอฉัน ฉันก็เลยไปอยู่ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งทำงานในโมเทลเก่าๆ ด้านตัวงานที่ทำไม่ได้ง่ายสักทีเดียว ฉันต้องทำความสะอาดห้อง ขนผ้าปูเตียงออกจากห้องไปซัก ทักทายแขกในโรงแรม บางคนก็นิสัยแปลก หรือบ่นเก่งด้วย แต่ฉันก็ตั้งใจเพราะรู้ว่านี่คือโอกาสเก็บเงิน และสร้างชีวิตของฉันเอง จากนั้นวันหนึ่ง ระหว่างฉันเช็ดโต๊ะในห้องรับรองก็ได้ยินเสียงแชะ ฉันหันไปก็เจอชายคนหนึ่งถือกล้อง คุณขัดข้องไหมครับ ถ้าผมจะขอถ่ายรูปหน่อย ฉันไม่รู้จะตอบอะไร รูปลักษณ์คุณสะกดสายตามาก โอเคก็คงได้ละค่ะ มั้งนะ เขาถ่ายไป2-3 รูปแล้วก็ไป ฉันลืมเรื่องนั้นไปเลย แต่2-3 อาทิตย์ต่อมาเพื่อนร่วมงานก็เอานิตยสารแฟชั่นมาให้ดู ซาร่าเธอขึ้นปกแน่ ฉันมองดูแล้วก็ลนลาน มันมีรูปฉันอยู่บนปก พร้อมกับข้อความพาดหัวว่าสาวสามัญที่มอบนิยามความงามแบบใหม่ ฉันได้แต่ยืนคิดว่าเป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย จู่ๆฉันก็กลายเป็นคนดัง ราวกับฉันพยายามหาแสง แต่จริงๆ แล้วฉันแค่เช็ดเคาน์เตอร์เฉยๆ คุณคงกำลังสงสัยระหว่างนี้จอชไปไหนกัน ฉันคุยกับเขาอยู่ตลอดค่ะ เขาเป็นคนเดียวที่ฉันเปิดใจคุยได้แบบหมดเปลือก เราพูดคุยแบ่งปันกันสิ่งที่คิดบ่นระบายชีวิต และแน่นอนก็หวังว่าสักวันเราอาจจะได้อยู่ด้วยกัน พ่อเห็นเธอบนปกนิตยสาร แต่ตอนนี้ท่านยุ่งเรื่องอื่นอยู่ ท่านจะแต่งกับแม่เธอนะ ดูเหมือนแม่จะรู้แล้วว่าพยายามทำให้ฉันไม่มีตัวตนไปก็เท่านั้น ดังนั้นท่านก็เลยเปลี่ยนแผน ท่านไปทำศัลยกรรม จากนั้นท่านก็ดูสาวขึ้นมาก จนเกือบจะดูเหมือนฉันได้เลย ตอนนั้นโปรดิวเซอร์ถึงเริ่มสนใจท่าน ฉันถอนหายใจโล่งเลย ก็อย่างน้อยแม่จะได้เลิกยุ่งกับฉันสักที ฉันใช้ชีวิตในเมืองนั้นต่อ คิดเรื่องการศึกษาของตัวเอง เพราะว่าฉันกลับไปโรงเรียนเก่าไม่ได้แล้วก็เลยสอบ GED แทน คือการสอบวัดว่าคุณมีความรู้เทียบเท่า high school ไหม ฉันเรียนในตอนเย็นหลังเสร็จงานและในที่สุดก็สอบผ่าน พอฉันได้ผลสอบมาก็แทบจะร้องไห้ ในที่สุดก็มีโอกาสเรียนต่อแล้ว ฉันเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ไม่ไกลจากโมเทลไม่ได้หรูหราอะไร มีครัวเล็กๆ sofa bed และโต๊ะอ่านหนังสือ มันเล็กนะแต่ก็เป็นของฉัน และความรู้สึกนั้นการที่ได้ดูแลชีวิตตัวเองทำให้คุ้มเหนื่อยมากเลยค่ะ วันหนึ่งมีชายชุดสูทมาที่โมเทลบอกว่ามาจากเอเจนซี่โมเดลลิ่งเขาบอกว่าเห็นฉันบนปกนิตยสารและอยากเชิญฉันไปถ่ายแบบ ฉันปฏิเสธอย่างสุภาพ ขอบคุณค่ะแต่หนูตั้งใจจะเรียนต่ออยากเป็นหมอนะคะไม่ใช่นางแบบ เขามองฉันเหมือนฉันเพี้ยน แต่ฉันรู้ใจตัวเองดี เย็นวันหนึ่งมีคนมาเคาะประตู ฉันเปิดรับแล้วก็เจอจอชสะพายกระเป๋าเป้อยู่ เขาดูเหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็ยิ้มอยู่ ฉันหนีจากพ่อแล้ว เรานั่งกันอยู่ในครัวดื่มน้ำชาแล้วเขาก็เล่าเรื่องหลังงานแต่ง แม่ฉันก็เริ่มใส่ความจอชต่างๆ นานา บางครั้งเงินก็หาย บางครั้งก็มีข่าวลือเกี่ยวกับเขาแพร่ออกไป มันเห็นกันอยู่ทนโท่แต่พ่อเขาก็ไม่ยอมฟัง ฉันพยายามคุยกับท่านอีกรอบ แต่พ่อก็เอาแต่ตวาดและเข้าข้างแม่เธอ ฉันก็เลยรู้ว่าอยู่ต่อไม่ได้แล้ว จอชก็เลยมาอยู่กับฉันค่ะ ชีวิตเขาก็ง่ายๆ ทำงานจับฉ่ายไป และเตรียมตัวสอบเข้าวิทยาลัย รู้ไหมพอไม่มีเงินของพ่อฉันก็รู้สึกเป็นอิสระ ฉันไม่กลัวที่จะต้องเสียอะไรแล้ว เพราะฉันแทบไม่มีอะไรแต่แรก และมันก็รู้สึกฟินอยู่นะ ไปไปมามาเราก็ลงหลักปักฐาน ชีวิตง่ายกว่าเดิมแล้ว ไม่มีเรื่องบาดหมางหรือว่าดราม่า เราไปเดินเล่นทำมือค้ำในครัวเล็กๆของฉัน และหัวเราะกันจนปวดสีข้าง ฉันไม่ได้มีความสุขแบบนี้นานแล้ว วันหนึ่งฉันกลับมาบ้านก็เจอจอชกำลังหน้าเศร้าเขานั่งอยู่บนโต๊ะพร้อมถือจดหมายเอาไว้ เกิดอะไรขึ้นเหรอพ่อฉันเสียแล้วเนอะ ฉันนั่งข้างเขา เราเงียบกันอยู่พักหนึ่ง แล้วเขาก็ยื่นจดหมายมาให้ พ่อของจอชเขียนจดหมายถึงเขาก่อนจะเสียไป พ่อขอโทษลูกพูดถูก พ่อคิดผิด พลาดแล้วที่แต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น ลูกคือทายาทคนเดียว เขาเปลี่ยนพินัยกรรมและยกทุกอย่างให้จอช แน่นอนว่าแม่ฉันโกรธมาก ท่านร้องศาลแต่ก็แพ้ ท่านไม่ได้อะไรเลย ฉันคิดว่าท่านอาจจะเข้าใจสักที ว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ไม่ ท่านกลับไปหาจับผู้ชายรวยๆ ฉันว่าแม่เกินเยียวยาแล้ว และฉันก็ใช้ชีวิตต่อไป เตรียมเข้าวิทยาลัย ทำงานและใช้เวลากับจอช บางครั้งฉันก็คิดว่าความลำบากทั้งหมดที่ฝ่ามา ทั้งความอับอายวิกนั่น การย้ายไปนู่นไปนี่ งานที่โมเทล รูปปลอมนั่นมันไม่ได้สูญเปล่า เพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่เรียบง่าย คุณเก็บซ่อนความอ่อนโยนไม่ได้ แม้บางครั้งใครจะพยายามดับแสงคุณแสงจะส่องถึงเสมอ และนั่นคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ชีวิตสอนฉันไว้